สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไอซ์อีกแล้วอะไรก็มากับ
สวัสดีค่ะ ฟองค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับรถรุ่นอะไรครับน้องฟอง
คันนี้นะคะคือเจ้าตัว Honda City 1.0 Turbo SV ปี 2021 นะพี่ไฮคันนี้
ปี 2021 แล้วเป็นตัว
ใช่
SV เป็นตัวรองจาก RS แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
ปี 2021 จดใช้รถปีไหน
จดใช้รถวันที่ 5 มกราคม 2565 ก็คือปีนี้เดือนนี้วันที่ 5
เดือนนี้วันที่ 5 วันนี้วันที่
วันนี้ที่ 20 15 วันใช่ค่ะ
20 15 วัน รถขับมาแล้ว 15 วันทุกคน
ใช่
เลขไมล์เท่าไหร่
เลขไมล์คันนี้ 8,000 8,000
เลขไมล์คันนี้ 8,000 กิโลเท่านั้นราคาตอนเปิดตัวป้ายแดงเท่าไหร่รุ่นนี้
ดื้อ ค่ะ ประมาณฟองว่าน่าจะประมาณ600,000 600,000
600,000 น่าจะมี 670,000 6รุ่น
670,000
SV น่าจะ 670,000 แล้วก็รวมส่วนลดอะไรแล้วก็ผ่อนหลักหมื่นนะอะผ่อนเป็นหมื่นต้องมีดาวไม่ต่ำกว่าแสน
ใช่ ค่ะ
แต่พอมาอยู่กับร้านเราครับเราขายเพียง
599,000 บาทเท่านั้นได้เรทฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ที่
9,000 บาท
9,000 บาท
ผ่อน 9,000 ทุกคนฟรีดาว ได้ซิตี้เหมือนป้ายแดง
ป้ายแดงอุ้ยหลักพันเอง
ผ่อน 9,000 โอ้โหไม่ต้องดาวด้วยนะย้ำว่าไม่ต้องดาว
ใช่ แล้วเขาขายทำไมเจ้าของเก่าอ่ะ
เจ้าของเก่าขายทำไม
มันต้องมีคนถามอยู่แล้วลูกค้าถามแน่นอนรถใหม่ไหมขนาดนี้
ไม่ขนาดนี้จะขายทำไมเอาเป็นว่า
ขายทำไม
เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาครับ
เขาเรียกว่าเหตุผลส่วนตัวค่ะ ถ้าเราไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วเขาจะหาว่าเรากลายเป็นคน
ไอ้
<laughs> พูดไม่ได้พูดไม่ได้
พูดไม่ได้ แต่ก็เอาเป็นว่าเจ้าของเก่าเขาบอกเราครับตามตรงว่าเขาเนี่ย
โอเค
เป็นคนมีเงินละกันเขาไปออกเป็นรถยุโรปเขาขับแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยถูกใจมันเล็กเกินไปเขาเลยไปเล่นรถยุโรปดีกว่า
ใช่ค่ะ
ก็เลย
ก็เลยได้มาเป็นของเราเลย
ได้คันนี้มาส่งต่อให้ลูกค้าของเราที่กำลังดูอยู่
ใช่ค่ะ
เผื่ออยากจะได้เป็นเจ้าของนะเนี่ยทนไม่ไหวแล้วรถปี 21 ไมล์
สวยคันนี้ค่ะ
8,000 โลไปตัวรถคันนี้มันจะมีริ้วรอยอะไรบ้างหรือเปล่าเพราะรถคันนี้เพิ่งมาเลย
กิบ ใช่ค่ะ
เดิมๆเลยยังไม่ได้เก็บรายละเอียดยังไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลย
เพิ่งเข้ามาเลย ใช่
ไปเดี๋ยวเรามาชมตัวรถคันนี้รอบคันกันเลย
บายมาเลย
มา เรามาหาตำหนิของเจ้าซิตี้คันนี้กันดีกว่าอันนี้เป็นรถปี
ค่ะ ใช่
21 รถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดแม้แต่ชิ้นเดียว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ค่ะ
เรามาหาตำหนิกันว่าต้องเก็บตรงไหนให้ลูกค้าของเราบ้างมาด้านแรกฝากระโปรง
โอเค ฝากระโปรง
ฝากระโปรง
เฮ้ยอันนี้มันแบบว่าเป็นมุกปะเหมือนสีเป็นเทาแบบ
ใช่มันเป็นสีเทาแบบมุกๆมีสะเก็ดแบบ
เทามุกอ่ะ เขาเรียกวิ้งวิ้งอ่ะเวลาโดนแสงแดดแล้วมันแบบวิ้ง
เวลาแสงโดน สีเทาเซรามิกฟอร์ตี้เบคไน
เมทานิก <laughs> โอเค
มั่วไปหมดแล้ว โอเค
ฝากระโปรง
ฝากระโปรงมีรอยอยู่นิดนึงนะมีจุดตรงนี้นิดนึงแต่ก็
ตรงไหนคะ แค่นี้เองพี่ไอ
แค่นี้เองจะเก็บก็เก็บให้ได้ ไม่ซีเรียสมันถือว่ามันเป็นรอยเล็กๆน้อยๆถ้าให้เก็บเราก็เก็บให้ได้
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
มาจางหน้า
กระจังหน้าก็
ตรงนี้มันน่าจะมีรอยนะเนี่ย
ขัดนิดหน่อย
ทำไมมันไม่มีเลยอ่ะ
มันเขาขับยังไงเนี่ยเขาขับไม่โดนสะเก็ดหงสะเก็ด
ก็ไม่ 8,000 โลอะครับ
ขับไปตลาด
ถือว่าด้านหน้าถือว่าสวย
ใช่ค่ะ
ไม่มีริ้วรอยมาดูด้านข้างฝั่งนี้ล้อแม็กยาง
ได้ไปดูกัน
ยางปี 2020
21นี่หรือเปล่า ยางปี 21
หาไม่เจอยางปี 21 ก็ยางยังใหม่อยู่ดอกดังอยู่ดิ
ใช่ดอกยางก็ยังสวย
ของ Maxxis แม็กไม่มีริ้วรอย แก้มฝั่งนี้เป็นไง โอ้ยแก้มฝั่งนี้สวย อันนี้เป็นแค่รอยสกปรก
อันนี้เพิ่งแค่รอยคราบขัดก็ออกค่ะคันนี้
ขัดออก โอเค ตรงนี้ไม่มี
มาดูด้านข้าง
เสาสวย ตรงนี้
ไฟกระจกไฟเลี้ยวไฟกระจก
ก็ไม่มี ประตูฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลย ใหม่มากว่ะ
หายากว่ะ
หายากนะเนี่ย ดูดิ อันนี้ฝั่งนี้
ไม่มีเลย
เป็นรอยสกปรกเดี๋ยวต้องจัดการล้างไม่มีปัญหาอะไร สวย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
แต่คันนี้มันสวยว่ะข้างหลังไม่มีรอยเลยพี่ไอ
อ๋อ นี่โอ้โห เจอแล้ว นี่
อะไร
เห็นไหมนี่
เอาแค่นี้
น่าจะถอยไปโดนกระถางต้นไม้
กระถางต้นไม้
ดูทรงแล้วนะ แต่ไม่แรงไม่หนัก
ข้างบ้าน
อันนี้ก็ทำจัดการเก็บงานให้เรียบร้อยอยู่แล้วครับทุกคน จุดเดียวนะตำหนิจุดเดียวเลย มาด้านท้ายกัน ด้านท้ายโอ้โห สวยว่ะแต่ดูท้ายนะมันก็สวยเนาะ
เทอร์โบ สวยว่ะ
มันเป็นไฟแบบ
ข้างหลังอ่ะใช่ไหมไฟเขาสวยนะซิตี้อ่ะมีกล้องถอยให้นะคะคันนี้
ไฟสวยซิตี้อ่ะ กล้องถอยมีให้ เซ็นเซอร์มีให้
เซ็นเซอร์มีให้
แล้วก็ด้านหลังไม่มีรอยแล้ว ไม่มีรอยอะไรเลย ขอดูข้างในหน่อย
สวยจริงๆดูข้างในกัน
อึ๊บ
กว้างไหม
ซีลเดิมไหมอุ้ยซีลเดิม
อุ้ย กว้างมากเลยอ่ะ
หัวน็อตไม่เคยแกะเลย
โอ้ยไม่แก่หรอกพอไม้8,000
รอย ไม่8,000จะแกะทำอะไรก็ไม่รู้ นี่ดูดิ รอยซอกต่างๆ ทุกอย่างเดิมๆเลยอ่ะ
สวยมากค่ะคันนี้ต้องบอกตรงๆไม่ได้อวยแต่ว่า
กลิ่นใหม่แม่งตีขึ้นมาเลยอ่ะ
ตีขึ้นมาตีแบบ <laughs> อย่างเงี้ย
แล้วก็นี่แผ่นถาดรองเขามีมาให้
ค่ะ
ยางอะไหล่เขาเอาไปออกหรือยังเนี่ย
โอ้
ต้องไม่ใช้ดิโอ้โห
ยโอ้
ยางอะไหล่ไม่เคยใช้
ยางใหม่จริง ก็ไม่ 8,000
อุปกรณ์ ยังไม่เคยแกะเลย
ไม่แก่หรอกเพราะว่า
ไม่ 8,000 เพิ่งออกจากศูนย์มาไม่กี่วันเอง10 กว่าวัน
น่าจะขับมา เพิ่งออกจากศูนย์ใช่ อาจจะขับจากศูนย์แล้วกลับบ้านแล้วก็จอดแล้วก็ขายเลย
จอดแล้วก็ถอยแล้วก็ไปโดนตรงนี้1จุด ไม่แน่นะทุกคน
ใช่
ฝั่งนู้นล่ะ ฝั่งนู้นนิดนึง ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้าง
ฝั่งนี้ไม่
ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มี
มี
ไม่มีเลย ไม่มี
สวยคันนี้ไม่มีรอหาเอาให้หาเลยไม่มีจริงๆ
จริง เอาเป็นว่า ตอนนี้ภายนอกมีจุดเดียวที่เราเห็นตรงนั้นที่ต้องเก็บงานให้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากระโปรงนิดเดียว
ใช่
ถ้าใครซีเรียสเดี๋ยวผมเก็บให้
ค่ะ
ด้านนอกทุกคนเห็นแล้วว่ามันมีรอยเก็บงานไม่กี่จุด 2 จุดฝากระโปรงถ้าซีเรียสก็เดี๋ยวเก็บให้ แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็ไว้อย่างนั้นได้ มันไม่น่าเกลียด แล้วก็มีด้านหลัง
จิ๊ดหนึ่ง
จิ๊ดนึง
ด้านหลังจิ๊ดหนึ่ง
นิด แต่เก็บงานให้แน่นอนข้างหลังต้องเก็บ
ได้เก็บให้
100% อันนี้เราเก็บให้ครับ
ค่ะ ใช่ก็
แล้วก็ภายนอกประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูภายในกันว่าต้องเก็บอะไรเพิ่มไหม
อยากเข้าไปดูแล้วอ่ะไปดู
ไปชมกัน รถปี 21อ่ะ เข้ามาภายใน
โอ้เข้ามาข้างใน
โอ้โห เหมือนรถใหม่อ่ะพวงมาลัยจับแล้วแบบ
ไม่มี
ความรู้สึกใหม่กิ๊ก
ใช่ เบาะเบิดไม่มีคราบไม่มีอะไรเลยนะทั้งที่เป็นเบาะหนังนะ
ไมล์ 8,000 โล ภายในเอาเป็นว่าไม่ต้องเก็บแม้แต่ชิ้นเดียวเอางี้เลยดีกว่าไม่ต้องเก็บเลยเพราะทุกอย่างมันยังดูใหม่หมด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวฟังดู book service ก่อน
ใหม่ทุกอย่างจอแบบ touch screen อะไรนี่คือแบบสัมผัสได้
หน้าจอก็ใหญ่
ดีหมดเลย
สวยคันนี้
ไม่8,000นะทุกคนมัน
อันนี้มีคู่มือนะคะการใช้รถซิ
คู่มืออุปกรณ์
ตีแถมยังมีอุ่นใจทุกเส้นทางนี่รับประกัน24
นี่
ชั่วโมงช่วยเหลือฉุกเฉินก็ยังมีมาให้
เหลืออีกนะเพราะตลอดอายุสัญญา3 ปี
3 ปี
หรือ100,000 โล
สุดยอด
ก็คือใครซื้อคันนี้ไปได้ warranty จาก Honda อีก
ใช่ค่ะ
คุ้มครับก็เหมือนได้ป้ายแดงอ่ะ warranty จากป้ายแดงก็ยังเหลืออยู่
แต่ในราคามือสองนะทุกคนโอเค
เข้า อันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาเลยเนี่ยเข้าศูนย์ตอน 7,000 โล
นี่ไงในนี้ก็มีบอก
แล้วก็เข้าอีกที 17,000 อันนี้ 8,000
ยังไม่ถึงรอบสอง
ขับยาวๆ
ขับไปเลยใช่ค่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนขับไปเลยขับยาวๆไปเลยเข้าศูนย์อีกทีก็ขับเข้าศูนย์ไปจะได้รับ warranty จากศูนย์เหมือนเดิม โอ้โหเบาะก็คือแบบทุกอย่างใหม่หมดภายในคือไม่ไร้ที่ติ
โอ้ข้างในมันไม่ได้แคบนะพูดถึงมันก็กว้างนะเนี่ย
ใช่ก็ไม่ได้แคบมีที่วางขายมาด้วย
นึกว่าซีวิก
เฮ้ย เขาเป็นน้องซีวิก
<laughs> ก็ถือว่าโอเคกว้างค่ะภายในกว้าง
โอเคเลย เบาะเป็นเหมือนแบบ
ในราคาประหยัด
เบาะเขาเรียกเบาะอะไรนะเบาะมิกกี้เมาส์
เฮ้ยเออใช่ใช่ใช่
เป็นเบาะมิกกี้เมาส์แบบเอาไว้ขับขี่แบบสบายนะแล้วก็ขับ
อ่า
โอ้โหเครื่องเทอร์โบอ่ะอันนี้ขนาดสตาร์ทเครื่องนะเนี่ยเครื่องยังเงียบกิ๊บอย่างนี้เลย
ใช่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนึกว่าแค่เปิดแอร์ไว้อย่างเดียว
ใช่ อ่ะดูกล้องถอยนิดนึง
อ่ะคันนี้มีกล้องถอยให้เอ้ยใครอ่ะ
ชัดไหม เอามีคนมายืนใครไม่ใช่
<laughs> อ๋อถึงล้ออ๋อก็มีกล้องให้รอบนี่สารระดับโอเคกล้องก็ถือว่าดีชัดตรงเนาะ
เซ็นเซอร์ก็มีให้ ปรับได้ 3 ระดับ นี่ ชัดเลย
โอเค
โอเคประมาณนี้นะทุกคนภายในไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเจ้าคันนี้กันดีกว่า
ไปดูห้องเครื่องกันนะอุ้ยพวกอยากเห็นแล้วยังไม่ได้เปิดดูเลย
ว่ามันเป็นยังไง
ไปดูกันค่ะ มาดูห้องเครื่อง
มา ต่อกันที่ห้องเครื่องรถใหม่ๆแบบนี้
บอกเลยไม่ผิดหวังหู
โอ้โห
ฉ่ำวาว
เครื่องกันจอยลีดเครื่อง
ดูดิ
1.0 เทอร์โบ
เครื่อง 1.0
<laughs> แล้วก็รอยหัวน็อต
<laughs> จุดแต้มสีก็ยังอยู่ค่ะ
แผ่นกันความร้อนคือทุกอย่างแบบรถไม่ 8,000 น่ะถ้าเกิดอุบัติเหตุหนักมาเราก็ไม่ซื้ออยู่แล้วแต่รถมันสวยแบบนี้
ใช่ค่ะ ใครจะไปซื้อรถชนบ้างหรือเปล่า
เราต้องซื้อรถแบบนี้มาให้ลูกค้าของเรา
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่ารีบหน่อยนะเพราะว่ามันมีคันเดียวถ้าใครสมมติว่าจองไม้หนึ่งมาไม้สองจองซ้อนอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าถ้าไม้หนึ่งผ่านไม้สองนี่จะหารถได้แบบยากยากมาก
โอ้ถ้าหารถสเปนนี้ยาก
หายาก
งั้นต้องรอให้เขาไปออกใหม่แล้วก็ต้องมาขายให้แบบนี้อีกอะ
ใช่ ปีหนึ่งมีคันหนึ่งอะรถแบบนี้
ใช่ค่ะ
หายากมาก
รีบเลยรีบเลยของดีของดี
ต้องรีบนะ ก็สำหรับใครที่สนใจคันนี้ทำยังไงได้บ้างครับน้องฟ้อง
คันนี้ก็สามารถถ้าจะติดต่อหาพี่ไอซ์โดยตรงก็ติดต่อหาพี่ไอซ์ส่วนตัวได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ
097-229-3857 ครับ
หรือจะเป็นเบอร์ฟ้องนะคะ 0855133561 อาชีพนะคะที่ออกได้ก็จะเป็น พนักงานบริษัท ขายออนไลน์ ช่วงนี้ขายออนไลน์เยอะ
ขายออนไลน์ได้
แล้วก็จะเป็นอะไรนะพี่ไอ้
พนักงานบริษัทขายออนไลน์ข้าราชการอาชีพส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวค้าขายหรือแม้กระทั่งไรเดอร์ขับ Grab ขับ food อะไรอย่างเงี้ย
ข้าราชการ ค่ะ อาชีพส่วนตัว ไรเดอร์ขับ Grab อุ้ยมาส่งร้านทุกวันอย่างเงี้ยได้หมดเลย
ออกได้หมดเลยขอแค่มีอาชีพชัดเจนตรวจสอบได้ไม่เป็นอาชีพสีเทาหรือสีดำแค่นั้นเอง
ค่ะ ใช่ ใช่ แล้วก็จะอยู่ที่ไหนก็ไม่สำคัญนะคะ ขอแค่มั่นใจให้เราดูแลก็พอ เดี๋ยวฟอนจะให้ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งไปหาถึงที่บ้านเลย รอรับรถที่บ้านได้อย่างเดียวเลย
ใช่
เดี๋ยวรถคันนี้ก็เอาขึ้นสไลด์ไปส่งได้เลย
ใช่มีบริการไฟแนนซ์เพนถึงที่บ้าน
ค่ะ
ส่งมอบฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีภาษีพรบฟรีทุกอย่างเอาฟรีดาวอีกเอาไปเลย
ฟรี <laughs> ดู ฟรีดาวฟรีหมด ประกันฟรีเครื่องเกียร์ไปเลย
ฟรี
1 ปี ประกันช่วยเหลือฉุกเฉินอีกฟรี
ช่วยเหลือฉุกเฉินอีกและช่วยเหลือจากศูนย์ที่แถมติดรถไปอีกเอาไปให้หมดเลยเอารถคันนี้ไปด้วยเอาไปเลย
ไป โอ้โห <laughs> เอาไปเลย
โอเค
ก็อย่าลืมสำหรับคนไหนนะคะ ที่อยากดูเป็นรุ่นอื่น หรือว่าอยากได้เป็น SUV กระบะ รถ Eco Car เล็กๆ หน่อยก็สามารถติดต่อที่เพจร้านนี่ค่ะ รถมือ2ฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์ตรงนี้ได้เลย ส่วนคันอื่นๆ ถ้าอยากดูรีวิวเพราะว่าของเรามีหลายสาขาเนาะพี่ไอเนาะ
มีหลายสาขา
เราอยู่สาขากรุงเทพตัดใหม่วัชรพลก็จะมีระยองอีกก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube เนี่ยค่ะ รถมือ2อัมโฮมคาร์ตรงนี้ได้เลย
ไปกด Subscribe กันด้วยกดสั่นกระดิ่งไว้เลยเวลารถเข้าใหม่มามันจะได้มาเตือนคุณจะได้ไม่พลาด
จะได้ไม่พลาด จะได้ไม่ต้องมายืนมองอุ้ยอยากขับคันนี้จังนะ
ใช่เพราะบางคนเนี่ยโพสต์ไปแล้วประมาณ1สัปดาห์อะรถติดจองเพิ่งโทรมาบอกโหพี่เพิ่งเห็นเนี่ยก็
บางที
กดกระดิ่งไว้เลย
เห็นคนแรกโทรมาแล้วแต่ลังเลอุ้ยจะเอาไม่เอาจะเอาไม่เอาสักพักมีคนพร้อมมากกว่าก็
ตอนที่2มากกว่า
เสียใจ
จองไปเลยนะครับ 599,000 บาทตกผ่อนเดือนละ
ค่ะ 9,000 บาทเท่านั้น
9,000 บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดา
ฟรีดาว
วโอเคสำหรับคลิปนี้พวกไอซ์และฟ้องต้องขอตัวลาไปก่อน
ค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปขับซิตี้กัน